อ๋ออันนี้ข้าวสวย
สวัสดีขอบคุณนะค
จ้า
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะมาทานอาหาร
หนูว่าทานในจานใหญ่ไม่สะดวกกว่าหรอคะ
เนาะ
ทานในจานใหญ่ดีกว่าจะได้
ใช่ ได้ค่ะได้ได้
จ้ะ
ค่ะ
เอาแบบสบายสบาย
พื้นที่ใช่ใช่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะก็มีส้มตำนะคะเผ็ดมากใช่ไหมระวังเดี๋ยวมันจะ
เอาเอาเอาส้มตำอีกจานนึงเอาเอารสไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดนะคะเป็นตำ
จ้ะ
โอเค
น้ำปลาร้าเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะไม่ไม่เผ็ดมากไม่ไม่ต้องเผ็ดเลยค่ะนิดนึง
หนูไม่ได้กินเผ็ดนาน
เห็นไหมล่ะไม่เดี๋ยวมันจะแสบ
โอ้ถูกใจมากเลยรสจ้ะ
น้ำลายไหลเลย
ถูกใจมากเลยค่ะ
อ๋อถูกคนละจานเลยเหรอส้มตำมีอยาก
ใจ
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ
กินคนละ จัดไปจัดไป
ตักข้าวลูกกินนี่ด้วยมันจะได้ไม่สบาย
มาส้มตำนะคะเผ็ดมากเออเดี๋ยวมันจะสบายท้อง เดี๋ยวอาหารมา
มันจะได้
อันนี้ก็คือยำรสชาติ เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายที่เราจะได้กินอาหารไทยก็กินไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงอันอื่น
นี่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวอาหารตามมาอีกทีนึงนะคะ
ไอรอน้ำตกไอ้นั่นยังไม่มาเลยไอรีบตะลุยก่อนเลย
I love น้ำซุป
อืม ว้าวแม่เจ้าเผ็ดมาก
รสชาติแบบมัน original
ป้า พี่นา ซอยข่อยแน่
นี่ไงคำที่คิดถึงเมื่อวานนะ
อืม อันนี้เป็นไงบ้าง อันไหนเผ็ดกว่ากัน
อืม
อืมอืม
เปลี่ยนมานี่ ไม่ผิดหวังเลยรสชาติ
นี่ค่ะเป็นข้าวแห้งสมกับคิดฮอดค่ะ ความเผ็ดนะคะไม่ปราณีใครนะคะ
บอกว่าถูกใจมากโอ้โห
อืมใช่ไหม
สะใจจริง
ไห่เลยค่ะพี่น้อง อืม อืม ถ้าไม่เผ็ดไม่ต้องกินเยอะรอไอ้ที่มันไม่เผ็ด เนาะ นี่แสบท้อง
ระวังเจ็บท้องนะ
เพราะว่าถ้าเผ็ดแบบ
รอสักครู่
มันแรงก็ หานมไปพร้อม อาหารมาให้มากครบเราอีกหิวข้าว อืม
นี่แหละโอ้โหสุดจัดมาก
ต้มยำโป๊แตก
โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
สะใจไหมคะ
สะ สะมาก เธอมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือต้มยำอืมเทเลยลูกเทเลยเดี๋ยวเราสั่งมาใหม่
หนูกินน้ำหมด
นี่คือต้มยำโป๊แตกนะคะ อันนี้อร่อยมาก สุดยอดมากมายอาจัดเลยนะคะ จัดเลยค่ะ จัดเลย โอเค
แม่ครัวฝากถามมาส้มตำปลาร้าบ่เผ็ดมันสิแซ่บบ่
เทร่วมกันเลย
ไม่
เด็ก
อ่ะเอาไว้ฟังหนูนะลูก
เป็นไร
แปมเทร่วมกันเลยจ้ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวจัดจัดเลยโซ
พี่ขอเบียร์สิงห์ขวดหนึ่ง
ได้ค่ะมี
ขอน้ำแข็งให้ด้วย มีน้ำตกต้องมีเบียร์
เอา
มีน้ำตกต้องมีเบียร์
ดีขึ้นดีขึ้น
ชิมสิ ส้มตำที่ไม่เผ็ดนะเป็นไงบ้าง
พี่ค่ะช้างได้ไหมคะ
มันมีแต่ช้างก็พี่ก็สั่งไฮนาเก้นอยู่นั่นบอกว่าไม่มี
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ ภาษาได้
แน่นอน
อืม ก่อนกลับจะขอพริกสักเม็ดหนึ่งไปทำพันธุ์
ได้ไม่มีปัญหาค่ะพี่ได้เลยค่ะ
โอ้ย พริกอิตาลีใช่ไหม
เผ็ดเหรอคะ โอ้พี่หนูเผ็ดขนลุกอะ เผ็ดแบบกินไปได้สเผ็ดกินไปได้สองคำแบบเดียวรู้สึกท้องปั่นป่วนเลยแบบเห็นผลทันทันควันเลยพี่ตอนนั้น
จะไปทำพันธุ์
แล้วแม่แม่เขาเป็นคนทานเผ็ดอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสาวแป๋มคนโก้ค่ะ วันนี้ก็ยังออยู่ที่ กรุงโรมนะคะ ประเทศวาติกันอยู่นะคะ สาวแปมมาทานข้าวที่ร้าน Sukhothai ค่ะเพื่อนๆค่ะ ร้าน Sukhothai นะคะที่เรามาครั้งที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาทานข้าวเที่ยงนะคะ ตรงมาจาก โรงแรมนะคะก็สั่งอาหารจะทานอาหารเสร็จเราก็จะไปเดินกันต่อนะคะ มาทานอาหารเที่ยงนะคะก็ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะไม่คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ได้พูดคุยกับ น้องนันนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหาร Sukhothai นะคะ ก็ ได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบอยู่กับคนไทยนะคะ อาหารที่ว่าที่สั่งมานะคะก็มีส้มตำนะคะโอ้โหสั่งส้มตำมาสามครกค่ะเพื่อนๆค่ะ รสจัด นะคะครกสุดท้ายไม่จัดนะคะเพราะว่าสั่งให้มินนี่นะคะ แล้วก็มีลาบหมูนะคะมีลาบหมูแล้วก็ต้มยำโป๊ะแตกนะคะต้มยำโป๊ะแตก ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยก็เลยสั่งมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็พูดคุยนะคะทักทายนะคะถาม ความเป็นมา ของคนไทยที่อยู่ในอิตาลีกันนะคะ ว่า มีเยอะไหมอะไรยังไงไหมความเป็นอยู่นะคะแล้วก็คนประเทศอิตาลีนะคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็ นะคะได้รับ ฟังความคิดเห็นของน้องนันนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Sukhothai นะคะ เราก็ พูดคุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ น้องนันก็ปล่อยให้เราได้รับประทานอาหารกันแบบอร่อยอร่อยนะคะทั้งทานไปคุยไปนะคะก็ตามบรรยากาศนะคะคนไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันอย่างนี้นั่นเองนะคะก็ ขอให้ร้านนะคะมีลูกค้าเยอะๆนะคะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะใครผ่านมานะคะที่หรือใครมาเที่ยวที่ วาติกันนะคะหรือกรุงโรมนะคะก็แวะมาทักทายนะคะน้องนันร้าน Sukhothai แล้วก็มาทานอาหารได้นะคะบอกได้นะคะว่าอาหารอร่อยมากๆนะคะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะใคร ที่อยากจะมาเที่ยวคิดจะมาเที่ยวที่นี่ก็ลอง search ดูใน Google นะคะเพราะว่า ร้านอาหารไทยมีขึ้นอยู่ใน Google นะคะ ก็ขอบคุณนะคะน้องนันนะคะเจ้าของร้านนี้นะคะที่ ส่งมิตรภาพดีๆให้กับ พวกเรานะคะที่มาเที่ยวกันนะคะขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเปิด ไปอีกรอบต่ออะไรเออไปกินข้าวไปกินยาพิษอีก แล้วก็พอดีตอนเย็นพอดี ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะสาวแป๋มคนโก้ก็กำลังเมามันกับการกินนะคะแล้วก็ กำลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขในการกินการเที่ยวนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย